สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า เทคนิคการรู้ลมหายใจก่อนสิ้นชีวิต ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ส่งสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้ว การก้าวลงแห่งนามรูปย่อมมี เกิดแก่เจ็บตายมาแล้วครับเพื่อนๆ มาเป็นชุดเลย ดังนั้นเนี่ยจะคิดถึงสิ่งใดเนี่ยไม่ได้เลยเพื่อนๆ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ย่อมดำริถึงสิ่งใด มีจิตปักลงไปในสิ่งใดสิ่งอยู่ นั้นอยู่ ย่อมเป็นอารมณ์เพื่อตั้งอยู่ของวิญญาณ เห็นไหมฮะเพื่อนๆ ว่าการก้าวลงแห่งนามรูปเนี่ยมี สลายตนะมีผัสสะมีเวทนา สายเกิดการเกิดขึ้นทันทีเลยเพื่อนๆ ปฏิจจสมุปบาทนะฮะ จนกระทั่งชรา คิดเรื่องใดไม่ได้เลย ต้องปล่อยวางอย่างเดียว รู้ลมหายใจเข้าไว้เพื่อนๆ ทีนี้รู้ลมหายใจเนี่ยแล้วมาหลุดอย่างไร เทคนิคของพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ เราจะคิดว่ารู้ลมหายใจแล้ว เราไปเกิดตรงนี้อีกเหรอ มันเป็นตำแหน่งของการวางจิตที่เหมาะสมที่สุดในการหลุดพ้นนะฮะ เพราะว่า วิญญาณเนี่ยจะวนอยู่ในสี่ธาตุ เห็นไหมฮะ ที่พระเจ้าตรัส ดังนั้นเนี่ยพระเจ้าจึงให้เอาวิญญาณและจิตเราเนี่ยมาเกาะกับธาตุธาตุเดียวก่อน คือกายหรือรูปธาตุคือลมหายใจ แล้วทิ้งอีกสามธาตุที่เหลือ เวทนาสัญญาสังขารนะฮะ แล้วเกาะกระลมไว้ เมื่อเราเกาะกระลมหรือกายได้จริงเนี่ย นั่นแสดงว่าการเกิดในนามธรรมอีกสามตัวเนี่ยไม่มี จิตอยู่ตรงนี้ตลอดก่อนตายเราต้องทำอย่างนี้เพื่อนๆ ทีนี้เมื่อการเกิดในสามขันธ์ไม่มีเนี่ย แล้วรูปธาตุเนี่ยใกล้จะทำลายแล้วเนี่ย พอรูปธาตุแตกทำลายแล้วเนี่ย พระเจ้าบอกว่าวิญญาณจะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้ จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปและนามขึ้นมาได้ เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่น เพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเอง เพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั้นเทียว นะฮะ เธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว การเกิดสิ้นแล้ว มันไม่ไปเกิดในที่ไหนแล้วเพื่อนๆ พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว เห็นไหมฮะ นี่เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดเพื่อนๆ จึงต้องพยายามให้จิตเนี่ยอยู่กับกายไว้ จนกระทั่งกายมันพังไปเลย วิญญาณจะตั้ง หาที่ตั้งอาศัยไม่ได้ เพราะพระเจ้าตรัสว่าผู้ใดจะกล่าวกันมากันไป การเกิดการตายของวิญญาณโดยปราศจากกันทั้งสี่เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ วิญญาณอยู่เดี่ยวๆไม่ได้เพื่อนๆนะพออยู่เดี่ยวปุ๊บวิมุตติมันจะโผล่ขึ้นมาทัน